สมัยโบราณเนี่ยใส่เงินปากผีไปด้วยเงินเพราะดงมันทำจากเงินน่ะก็อยากจะได้เงินเขาแต่ว่ามันได้ผลแล้วมันเข้าตัว เงินปากผีเป็นวัฒนธรรมอาถรรพ์น้ำมันพรายเป็นไสยเวทไสยศาสตร์ต้องต้องต้องแยกคนละกรณีกันเอาเรื่องเงินปากผีก่อน เงินปากผีก็เหมือนวัฒนธรรมการ ไหว้พระแล้วจุดธูปหรือ อุทิศส่วนกุศลแล้วกรวดน้ำนะครับเพราะว่าไหว้พระแล้วจุดธูปเรามีความเชื่อว่าควันธูปนั้นจะลอยไปนำคำอธิษฐานหรือการไหว้การอ้อนวอนเนี่ย คือเรามองเห็นเป็นรูปธรรมว่าควันมันลอยขึ้นนะครับส่วนกรวดน้ำเราก็มองว่าเออเราก็อุทิศแล้วก็ผ่านพระแม่ธรณีไปอะไรก็ตามที่เป็นความเชื่อในคติพราหมณ์นะครับ เงินปากผีก็เป็นความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณว่าเดี๋ยวตายไปโลกหลังความตายเนี่ยจะต้อง ผ่านเข้าสู่ประตูแห่งนรกหรือยมโลกหรืออะไรก็ตามเนี่ยก่อนไปตัดสินเนี่ยกลัวเดี๋ยวไม่มีแล้วจะ ทำใดๆไม่ได้งั้นเงินปากผีจึงเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะครับที่สืบทอดกันมาอันนี้อย่าว่าแต่วัฒนธรรมไทยเลยครับ วัฒนธรรมตำนานกรีกตำนานโบราณก็ยังต้องมีการ ใส่เหรียญเงินปากผีหรือว่าเงินติดตัวไปสู่ยมโลกนะครับ อันนี้ก็เป็นเขาเชื่อกันต่างกรรมต่างวาระไปแต่ว่าส่วนใหญ่มักจะเชื่อ ถ้าเงินเอาเงินปากผีไปแล้วผีจะตามก็ต้องดูบริบทของการเอาไปก่อนว่าสมมติสมมตินะครับว่าสมัยโบราณเนี่ยใส่เงินปากผีไปด้วยเงินเพราะดงมันทำจากเงินนะแล้วเราเผาแล้วแล้วเงินมันก็หลอมมาเป็นจะไม่สมบูรณ์เนี่ยเราเอาไปหลอมทำอะไรใหม่ๆเนี่ยอันนี้ก็คงถือว่าร่างกายได้สูญสลายตายไปพร้อมกันนะแต่ว่ามันมีอย่างเงี้ยมันก็มี แต่มันมีกรณีหนึ่งเนี่ยคือขโมยกันดื้อๆเลย คือเขาญาติพี่น้องสมัยปัจจุบันเนี่ยแหละสมัยสัก สองพันห้าร้อย เนี่ยใส่ไปนี่หยิบกันไปดื้อๆอย่างเงี้ยอย่างนี้มันก็ศีลข้อสองไง คือขโมยไงครับขโมยขโมยจากคนหรือขโมยจากญาติพี่น้องขโมยจากใครขโมยจากศพขโมยจากใครมันก็คือใครขโมยอ่ะ เว้นแต่ มันผ่านการฌาปนกันเรียบร้อยแล้วเหลืออะไรไปทำอย่างอื่นนี่อีกเรื่องนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าไม่สมควรขโมยด้วยผิดศีลก่อนแต่ว่าถ้าเกิดได้ยินว่าเออขโมยไปแล้วมีมาตามแบ่งออกเป็นสองกรณีนะกรณีแรกเป็นกุศโลบายของผู้เฒ่าคนแก่ที่สอนให้คนทำดีด้วยกันบอกว่าอย่าไปขโมยเพราะมันมีเหตุการณ์ขโมยก็เลยพูดขู่ไว้ กับบางคนผมก็เคยได้ยินว่าเจอจริงๆ ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ไม่เคยเจอกับตัวผมก็เลยตอบไม่ได้แต่ว่าได้ยินเขาว่าเจอจริงๆก็มีงั้นอันนี้ก็จะเป็นความในหมวดความเชื่อเพราะผมเองก็ไม่เคยเห็นนะครับแล้วสมัยนี้ มันก็ไม่น่าจะเป็นเหมือนก่อนนะเนาะ นะผมก็ว่าเคยได้ยินแต่ไม่เคยไม่เคยเห็น นะแต่ว่าผิดศีลแน่นอน <laughs> ขโมยกับใครก็คือขโมยอ่ะ คือศาสตร์เนี่ยธรรมะจะแบ่งออกเป็นสอง สองประเภท ทั้งธรรมะด้านดี แล้วก็มิจฉาทิฏฐิ ไสยศาสตร์เหมือนกันก็คือพูดง่ายๆว่าพวกอภิญญาอิทธิฤทธิ์มันก็มีทั้งด้านดีและไม่ดี การทำอาถรรพ์จากน้ำมันพรายเนี่ยจึงเป็นไสยศาสตร์อย่างหนึ่ง เป็นศาสตร์นะ เป็นศาสตร์เหมือนกันนะ ก็คือถ้ารากศัพท์ก็คือเป็นวิชาอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นวิชาเกี่ยวกับทางสายดำ ส่วนใหญ่วิชาทางสายดำอย่าว่าแต่ทำน้ำมันพรายใดๆเลย ส่วนใหญ่มักมีความเชื่อว่ามันก็อาจจะมีอิทธิฤทธิ์ที่ได้ผล แต่ว่ามันได้ผลแล้วมันเข้าตัว ซึ่งทำให้วัตถุธาตุนั้นเกิดความเป็นมงคลจากเรา ก็เป็นอัปมงคลจากสภาวะจิต งั้นคนที่ทำสิ่งที่มันเป็นของดำเนี่ยก็จะมาจากความโลภ ความหลง ความใดๆก็ตาม หนึ่ง ความโลภจากครูบาอาจารย์ที่ทำในสายดำนะ ผมหมายถึงสายดำว่า ก็อยากจะได้เงินเขา อยากจะได้ก็มีกิเลสเยอะ จากคนที่เอาไปทำเนี่ยก็ผิดเต็มประตูแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณมีกิเลสไง เพราะคุณมีกิเลสที่คุณอยากจะได้เขามา เลยต้องทำน้ำมันพรายเพื่อให้เขามารักมาหลงเรา โดยไม่คำนึงถึงว่าคุณควรจะทำความดีให้เขามารักในความดีของเรา สำเร็จรูปนั่นแหละ งั้นมันก็ผิดทั้งนั้น นะครับ มีจริงไหมผมเชื่อ อันนี้ส่วนตัวนะ ผมเชื่อว่าก็มี เพราะว่าในโลกนี้มีทั้งขาวและดำมันต้องมีอยู่แล้ว งั้นมันต้องมีแหละ แต่ผิดไหม ไปพิจารณาเอง แต่ส่วนตัวผมว่าผิดนะ สุดท้ายก็อย่างที่บอกว่าเราก็พึ่งพาตัวเอง พุทธเจ้าบอกอย่างนั้น เราทำดีคนก็ชมเรา เราก็ทำดีต่อไป เราอยากให้เขามารักเราเพราะอะไรล่ะ เพราะเราเป็นคนที่ปฏิบัติดีหรือเปล่า นะครับ ก็แค่นั้นเอง หรืออย่างเลวร้ายที่สุด วันนี้ไม่มีใครเห็นว่าเราดีเนี่ย เราก็อย่างน้อยเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราทำดีพอแค่ไหน ผมว่ามันเริ่มต้นจากจุดนี้ คือ คือคนทุกคนก็ต้องมีจุดเริ่มต้น ผมยกตัวอย่างผมเองในฐานะที่เป็นสะพานบุญเนี่ย ผมจำได้ว่าย้อนไปเมื่อเจ็ดปีก่อนเนี่ย จะบอกบุญ หนึ่งแสน บาท เชื่อไหมผมใช้เวลาตั้ง เจ็ดแปด เดือนน่ะ ผมก็ต้องสร้างความน่าเชื่อถือ เพราะคนจะมีคำถามมากมายว่าหมอต้องจะเอาเงินไปทำบุญจริงเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะมันเข้าบัญชีส่วนตัว เวลาล่วงเลยผ่านไป เดี๋ยวนี้เราจะหาเงินสัก สองสาม แสนวันเดียวก็บอกคนก็ทำ เพราะอะไร เพราะว่าเรามีความชัดเจน แล้วก็ได้สั่งสมความชัดเจนไม่คดโกงใครมาแล้ว เห็นไหม มันก็ไม่ได้หมายว่าก้าวแรกเราจะทำได้เลย เหมือนน้องเทควันโดที่ได้รับเหรียญทองโอลิมปิก แล้วอยู่ๆเราจะไปเทควันโดกับเขาแล้วเราจะได้ไหม มันก็อาศัยความพยายามอะฮะ ที่เราจะต้องตื่นมาตั้งแต่ตีห้าฝึกซ้อม อยู่ก็ตั้งแต่ไต่ระดับขึ้นไปเราถึงได้เหรียญทอง ก็คำถามนี้ก็เป็นคำถามเดียวกัน อยากได้เหรียญทองคุณก็ต้องซ้อมคุณก็ต้องทำ ผิดหวังบ้างได้ดีบ้างจะได้อันดับหนึ่ง สอง สามบ้าง แต่คุณก็ต้องพยายามต่อไป อยู่ๆเอาน้ำมันพรายไปป้ายคู่แข่งแล้วก็ให้เขาเตะทีเดียวร่วงเลยไหมล่ะ เขารักเลยนะ กรรมการรักเลยนะ เตะยังไงไม่ได้คะแนนไหมล่ะ มันก็ไม่ได้ ฉะนั้นฉันใดก็ฉันนั้นมันเป็นสัจธรรม ที่ยกตัวอย่างเรื่องนี้มาก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริง ทุกวงการทุกเรื่องอยากได้อะไร ก็ต้องอาศัย ความมานะทิฏฐิ